ว้าว สวัสดี Good morning นะคะ วันพระนะคะ วันนี้วันศุกร์ ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันพระก็ไหว้พระเรียบร้อยนะคะ นี่ไหว้องค์พรหมนะคะ สาธุนะคะ ขอให้ลูกมีสติสัมปชัญญะในการแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น และขอให้ลุล่วงผ่านไปด้วยดีนะ เอ้ยโอ้โหย
แก
ใคร อ่า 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 ไปไหน
ไปหยอดตู้
กายไปไหนลูก
นี่ก็มีอะไรกิน
สกาย
จัดตู้
สก เอาหยอดตู้ หยอดตู้ อ่ะ ไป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  วันนี้
กินอะไร
อ่าอ่าอ่า หยอดตู้ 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 สกาย หยอดตู้
ขนม กินเค้กต่าง
ไหนไหน
ๆมาไปไป
อ้าว
เหม็น
อ่า
ดูดบุหรี่อยู่
ไม่ได้
อ่าอ่า อ่าอ่า
หลานเหม็น กินอะไรดีนะ
เออ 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 เออ
กินอะไรดีนะ
กินอะไรดีนะ หลอกล่อนะคะ หลอกล่อ หลอกล่อ หลอกล่อหลาน
หนมมอ แต่กายแต่กายไม่กินหรอกนะเดี๋ยวสารเลือกให้ดีกว่า
ไหนหยอด หยอดนม หยอดนมให้ป้าแขกกล่องหนึ่งหมีนมหมีนมหมี สายหยอดนมหมีให้ป้าแขกกล่อง
นมหมี
นมหมีเบอร์ห้าห้า
ตังไข่นะ ตังพ่อนี่นะ
เออ อ่ะ
อ่ะ
หยอดนมหมีพากายหยอดนมหมีสิ
มาอุ้มมา เออหนึ่งสองสามกระโดด
โอ้ย อ่ะ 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 หยอด หยอด หยอดได้ไหม อ่า
ยังยังต้องหยอดอีกต้องหยอดอีกนี่นี่เออนี่นี่ทางนี้ลูก
หนักไหม หนักไหมสา
อ่าเร็วที่หลังกินสิบบาทนะ
ไม่เอา จะกินนมหมี
เพราะว่า อันหมีเออเออ
ฮะเออเออ กินนมหมี
หยอดเลย
ทำไมอ่ะ หนัก
อ้วนเลย
เออ อ่ะ หยอด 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 อ่ะ หยอดได้ไหม อ่ะ อ่ะ อ่ะเอออ่ะกด
อ่ะ ยังไม่ได้
อ่ะ ยังไม่ได้นะครับ
กาย
ยังไม่ได้นะครับยังแค่สิบสองเองมีสิบสองเองนะ
สิบสองบาท ขาสั่นแล้ว
ขาด ขาด <laughs> ขาสั่นแล้ว ค่อยๆหยอด ค่อยๆหยอด โอ้ โอ้ โอ้
เออเออโอ้
อ่า ได้ไหม ได้ไหม อีกบาทหนึ่ง
อ่ะอีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่ง
อีกบาทหนึ่งลูก อ่ะ หยอด
อีกบาทหนึ่งอย่าห่วงลูกไม่
หยอดห่วง
ไม่
<laughs> เออเออ
เออเนาะ กายเดี๋ยวค่อยดูลูก
หยอดหยอดลูก หยอดลูก เหลืออีกบาทหนึ่ง
แม่สาวไม่ไหวแล้วลูก
เป็นยังไงล่ะ ทีเนี้ย โดน คือแกล้งคนอื่นเขาเยอะไงคะ เออหยอดหยอด
เออได้ได้แล้วได้แล้วฮ่าฮ่าอ่ะกดอันนี้
อ่ะกดห้าห้ากดห้าห้า ห้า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 
หนึ่งที
สองที
อ่ะ อย่ากดผิดนะ หนึ่งอ่ะคิดดิคิดดิ กาย
ขย่ง
ไป
อ่าเออหมีล่วงมาแล้วอ่านมหมีมาให้ป้าแขกที
โอ้ อ่ะอ่ะกายอ่ะกายหยิบกายหยิบ
หยิบ หยิบนมหมีมันเย็นเย็นจำได้มันเย็นไม่หยิบหรอก
กายหยิบนี่
เอาตังค์
ตังไม่มีไม่มีทอนอ่ะเอาไปให้ป้าแขกเอาไปให้
อ่ะมาให้ป้าแขกทีเอามาให้ป้าแขกมา
เอาไปให้ป้าแขก
ไม่ไม่เอาจะกดอันนั้นต่อขอบใจนะเป็นไงบ้างคะดูเหงื่อดูเหงื่อนางดิ <laughs> ยิ่งกว่ายกไอ้นี่อีกอะอะไรนะ
สิบสี่บาทค่ะ
อ่ะหยิบไป หยิบไปดิสิบสี่บาทเนี่ยหมดเลยสิบสี่บาทเอาไป
อ่ะ
อ่ะไปโคกอ
พักก่อน
พักก่อน
สานี่หลัง
หลังแด้ไปแล้ว
หมดแล้วบอแบ
<laughs> เป็นไงนางแกล้งคนอื่นเขาไว้เยอะรอบนี้นางเจอเอง
ปะ เดี๋ยวป้างาน ฮะผมไม่กดผมไม่กดกินแล้วปวดท้อง ปะ ฮะตังไม่มี ปะไปเร็ว
ไปกับ
อ้วน
กลับบ้านแล้วลูกนี่ไงหมีอยู่นี่หมีอยู่นี่
เออหมีนู่น
ป้าแขกได้หมีแล้วได้หมีแล้วไป เออได้หมีแล้วป้าแขกได้หมีแล้วไป
ไป
ไป
กลับเร็วอ้วน
โอ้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 งอน <laughs> อุ้ยไม่ต้องจับไม่ต้องจับ <laughs> โอเคไปแล้วค่ะงั้นเข้าทำงานก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ไปไป
นางงีเงานางงีเงามากเลยบ๊ายบายไปถูพื้นแล้วสกายวันนี้ไปถูพื้นเลยเร็ว
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย